อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ เต้ยลาเสร็จแล้ว อัศจรรย์ใจโอ บักโม่เป็นบักแตง บักแฟงเป็นบักฟัก เต้ยลาแล้วฝนทื่นลงมาพี่น้อง โอ้ย ฝนตกแรงเลยนะคะ นี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ฝนตกเลย เต้ยลาแล้วแล้วฝนตกเลย เป็นไงอ่ะ แต่ว่าตอนตอนแสดงก็ตกนะคะ แต่ว่า แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ตกแห้ง ตกก็ก็แสดงได้ ตกมาจักฉาก ฉากแรกสองฉากนี่แหละ ฉากต่อไปมันก็บ่ตก ตอนนี้ก็กำลังเก็บของนะคะ ทุกฝ่ายทุกแผนกก็กำลังเก็บของ กลับไปซ้อมต่อ ไม่ใช่เพ่นบ่ได้นอนเลยเรียงนี่ออกเพิ่นขึ้นสอดแจ้ง <laughs> แจ้งแล้ว เก็บสิ่งเก็บของกลับบ้านพักของเรานะคะ ปาดลมพี่น้อง ลมมันบ่ ปะ ลมวือ แล้วก็ฝนตก ก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะแจ็คกี้ก็จะกลับ สารคาม แล้วก็จะ หาซ่อม หาหัวหน้า ถ้าฟังหัวหน้านัดว่าหัวหน้าสินัดจักโมง แล้วเจอกันนะคะทุกคน โอ้ยหมุนคืองามเถอะวะ งามบอกป๊าป๊าดไฟบอกสวย สวยมากเลยแจ็คกี้สวยมาก สวยไหม ขนาดเช้าเช้าด้วยนี่ หัวหน้าขึ้นไปนอนแล้ว เตยล่าลงมาแล้วขึ้นรถแล้ว โอ้ยล้างหน้าแล้วก็มาหอมแก้มเขา อะไรไม่รู้บุโอ๊ยโอ๊ยทุกคนช่วยด้วยเดี๋ยวยายีก็เครียดดอก โอ๊ย มาทำเป็นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวยายีก็เครียด เนาะ